เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
วิษณุยืนยันศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะไม่ได้ตั้งตามอำนาจพรกฉุกเฉินชี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมเชิญภาคธุรกิจเข้าร่วม นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจเขาว่าในส่วนของคณะกรรมการใหญ่มีชื่อแล้วแต่ในส่วนภาคธุรกิจที่จะเชิญเข้ามาร่วมด้วยนายปรีดีดาวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นผู้จัดขึ้นส่วนศูนย์นี้จะมีอำนาจตามพรกเหมือนกับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคหรือไม่นั้นนายวิษณุระบุว่าศูนย์นี้ไม่ได้ตั้งตามอำนาจพระราชกำหนดค่ะเป็นคนละอย่างและไม่เกี่ยวกันแต่มีรูปแบบที่คล้ายกับสบคหากพรกฉุกเฉินนะคะมีการประกาศยกเลิกการใช้ศูนย์ที่ตั้งขึ้นมานี้จะยังอยู่ได้แต่หากเป็นสบคหากยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินก็ต้องยกเลิกไปค่ะส่วนศูนย์นี้จะมีอำนาจผูกพันตามกฎหมายหรือไม่นั้นนายวิษณุกล่าวว่าขณะนี้ไม่ค่ะแต่นายรัฐมนตรีสามารถจะเพิ่มอำนาจให้ได้โดยจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีคล้ายกับครม.เศรษฐกิจค่ะทั้งนี้จะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งโฆษกของศูนย์นี้หรือไม่นั้นนายวิษณุกล่าวว่าก็คงมีความจำเป็นแต่อาจจะไม่ต้องถึงขั้นออกคำสั่งสามารถมอบหมายในการประชุมได้เหมือนกับการตั้งนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินเป็นโฆษกสบคก็ไม่ต้องออกคำสั่งค่ะ กรรมาธิการรับฟังความเห็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาเปิดให้กลุ่มคนเจนกล้าร่วมเสนอนโยบายเน้นการศึกษาเท่าเทียมเด็กต้องเข้าถึงคุณพัชรินทร์รัตนชัยรายงานค่ะ
คณะกรรมาธิการวิสามัญรับฟังความเห็นของนักเรียนนิสิตและนักศึกษาสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายภราดรปริศนานันทกุลทำหน้าที่ประธาน วันนี้มีกลุ่มคนเจนกล้ามาร่วมเสนอนโยบายอาทิการศึกษาการกระจายอำนาจและการท่องเที่ยวเพื่อให้คณะกรรมาธิการผลักดันให้เกิดประสิทธิภาพสำหรับนโยบายการศึกษาเท่าเทียมจุดเริ่มต้นของการพัฒนาประเทศที่แท้จริงแบ่งปัญหาเป็นสองประเภทคือปัญหาเชิงคุณภาพคือหลักสูตรการเรียนการสอนอาจารย์ปัญหาเชิงปริมาณคือเด็กที่เข้าถึงการศึกษาโดยเสนอให้แก้ที่เชิงคุณภาพก่อนเน้นที่หลักสูตรทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ผู้สอนมีหลักสูตรที่สามารถสอนในสถานที่ต่างๆและนักวิจัยมืออาชีพถือมีความสำคัญที่จะช่วยสร้างสรรค์หลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนผลสัมฤทธิ์วัดผลจากข้อสอบที่สากลยอมรับและข้อสอบด้านอารมณ์ซึ่งจะทำให้สามารถพัฒนาเด็กได้ ส่วนการแก้ปัญหาเชิงปริมาณต้องปรับหลักสูตรให้เหมือนกัน กระจายหลักสูตรลงพื้นที่และวิจัยพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับนักเรียนไทยอยู่เสมอ ซึ่งเชื่อว่าระบบการศึกษาจะมีคุณภาพที่ดีและเข้าถึงเด็ก ส่วนวิธีการสอนให้เน้นการวิเคราะห์แหล่งข้อมูลไม่ใช่การท่องจำ การให้นักเรียนได้ทดลองแลกเปลี่ยนความเห็นกันเอง อาจารย์ควรพาไปทัศนศึกษานอกโรงเรียน รวมถึงเปลี่ยนการสอบให้ตอบโจทย์ โดยให้เป็นคำถามชวนคิด ซึ่งจะทำให้สามารถพัฒนาทักษะได้มากขึ้น พัชรินทร์ รัตนชัย ผู้สื่อข่าว INN รายงานจากรัฐสภาค่ะ
ปิดท้ายที่หญิงวัย สามสิบสี่ นะคะ ซิ่ง CRVชนดะซอยลาดพร้าวพบป่วยทางจิตขณะครอบครัวนะคะ พร้อมชดใช้ให้กับผู้เสียหายค่ะ นายฉลาดบุญทีอายุ ห้าสิบห้า ปีผู้เสียหายที่ถูกนางวราพรสุนทรนาคอายุ สามสิบสี่ ปีชนแล้วหนีเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.วังทองหลางนะคะ เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานจากกรณีที่มีผู้โพสต์คลิปรถจักรยานยนต์หลายคันไล่ตามรถยนต์ Honda CRV สีดำที่ชนรถจักรยานยนต์หลายคันจากซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ ต่อเนื่องลาดพร้าว หกสิบสอง ก่อนเข้าไปจอดที่ลานจอดรถของโรงเรียนแห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าว หกสิบสอง แล้วก็เกิดการพูดคุยโต้เถียงกับผู้เสียหายและตำรวจที่ไล่ตามมาค่ะโดยนายฉลาดเปิดเผยนะคะว่าเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีขณะที่คร่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์ภายในซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ แยก สิบเอ็ด นะคะจู่ๆรถของคู่กรณีก็ขับมาพุ่งชนจนตีลังกาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขับหนีไปโดยไม่รับผิดชอบจากนั้นก็มีคนเข้ามาช่วยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามหลายคันค่ะดังที่ปรากฏตามคลิปนะคะผู้เสียหายกล่าวอีกด้วยนะคะว่าเมื่อมาถึงสน.วังทองหลางได้คุยกับสามีของนางวราพรคู่กรณีพบว่าเป็นผู้ป่วยมีอาการทางจิตแล้วก็เอานามบัตรผู้ป่วยจิตเวชนะคะมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ซึ่งสามีกล่าวขอโทษแล้วก็บอกว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายจึงไม่อยากเอาเรื่องแต่อยากให้ทางครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะด้านพันตำรวจโทชาวริตเงินฉลาดนะคะรองผู้รองผู้กำกับการสอบสวนสน.วังทองหลางกล่าวว่าหลังจากที่ครอบครัวได้นำบัตรผู้ป่วยจิตเวชมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่จึงดำเนินการตรวจสอบพบประวัติเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเพราะขาดการรักษาอย่างต่อเนื่องซึ่งครอบครัวพยายามดูแลอย่างเต็มที่แต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนางวราพรแอบขับรถออกมาทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.